ต่อไปนะคะเรามาดูข้อ 3 โจทย์ยาวหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวยิ่งโจทย์ยาวยิ่งได้ข้อมูลเยอะก็จะยิ่งทำให้เราทำข้อสอบได้เยอะนะคะ ข้อ 3 คือนำต้นมะลิไปวางไว้ในที่มืด 72 ชั่วโมง จากนั้นทำการทดลอง 3 ขนาดใบที่มี 3 ขนาดใกล้เคียงกัน ใบที่ 1 นะคะเขาห่อหุ้มด้วยถุงกระดาษทึบ ก็แสดงว่าไม่ได้รับแสง ใบที่ 2 ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกใส อันนี้คือได้รับแสงนะคะ ข้อ 3 ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกใสเช่นเดียวกับข้อที่ 2 เลย แต่บรรจุสารโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟเข้าไป 20 กรัม จากนั้นนำต้นพืชไปวางไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงเป็นเวลา 12 ชั่วโมง นำใบพืชมาทดสอบแป้ง โดยสารละลายไอโอดีน ข้อนี้เขามาถึงเรื่องการกำหนดตัวแปรเนาะ ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คือการสังเคราะห์ด้วยแสง ข้อนี้เห็นแล้วไม่ใช่เลย ถ้าเราเรียนมาเรื่องตัวแปร ตัวแปรควบคุมคืออะไร ตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่อาจทำให้คลาดเคลื่อน ดังนั้นจึงต้องควบคุมให้เท่ากันในการทดลอง ก็อย่างเช่น มีตัวแปรควบคุมในที่นี้ก็คือ ใบที่มีขนาดใกล้เคียงกัน 3 ใบ อันนี้คือตัวแปรควบคุม อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น ต้นไม้ชนิดเดียวกัน ต้นเดียวกัน ได้รับน้ำเท่ากัน ได้รับองค์ประกอบอื่นๆเหมือนกัน แต่ว่าองค์ประกอบที่แตกต่างกันก็คือตัวแปรที่เราจะต้องการหา ข้อต่อมาคือตัวแปรต้นในการทดลองนี้มี 2 ตัวแปรคือได้รับแสงและไม่ได้รับแสง ตัวแปรต้นคืออะไรเอ่ย ตัวแปรต้นคือตัวแปรอิสระ คือสิ่งที่ต้องการศึกษา สิ่งที่กำหนดขึ้นมาเนาะเขากำหนดมาแค่2อย่างจริงไหมที่แบบว่าได้รับแสงกับไม่ได้รับแสง อาจจะกำหนดมาได้รับแสงแบบนี้ ได้รับแสงแบบนี้ ไม่ได้รับแสง แต่ว่าเขาใส่อะไรมาด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟมาด้วยแสดงว่าข้อนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่การได้รับแสงหรือไม่ได้รับแสงอย่างเดียวนะคะ ข้อ 3 โซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงทำให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงน้อยลงใช่ค่ะ ตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์จะไปทำปฏิกิริยากับ อะไรเอ่ยที่บอกไปเมื่อกี้นี้ คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบหลักในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ถ้าเกิดมันไปทำปฏิกิริยากับตัวนี้แล้ว มันก็จะไปทำปฏิกิริยาในปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงได้น้อยลงนั่นเอง จึงข้อที่ 3 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 4 ถ้าเปลี่ยนต้นมะลิเป็นต้นแก้ว ผลการทดสอบด้วยสารไอโอดีนจะไม่พบแป้งทุกใบ ไม่จริงค่ะ เพราะว่าจะเป็นต้นมะลิหรือเป็นต้นแก้ว มันก็เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและพบแป้งได้เหมือนกัน ข้อนี้จึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องค่ะ